แม่น
เจ้าก็สิออกข้างนอกได้นี่บ่
แม่นแล้ว
ถ่ายถนนหนทางให้ FC เบิ่ง
ก็
แปลกเนาะเจ้าเนาะ
<laughs>
ไปถ่ายถนนหนทางให้ FC เบิ่ง
ลางเทื่อ FC อยากมาหาว่า ถ่ายหนทางเพิ่นเบิ่งก่อนว่าช่วงนี้ก็ทางแห้งแล้วเด้ โดย
และเคยขอถามอย่างหนึ่งเนาะ
โดย
มีคนฮักในใจแล้วบ่เดี๋ยวนี้ มีแบบเจ้าเล็งไว้แบบ มีเป้าหมายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ถามว่ามีเล็งไว้บ่ก็ยังบ่ทันได้มี
ยังบ่ทันได้มี แม่น มีแต่แบบลมๆ ไปก่อนเนาะ
แม่น
โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้ว โดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนของน้องสมหวังเพิ่นเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิมาถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะ ก็มี FC เข้ามาหาทางน้องสมหวังเนาะ <laughs> เพิ่น สบายดีเด้อน้องละ โดย อ่ะ นี่ไมค์แน่น้องละ ตอนนี้ก็ FC เพิ่นกลับแล้วเนาะ
โดย
เป็นจังได๋น้องละ เพิ่นมาจักคน
เพิ่นมากันสามท่าน
สามคน สามท่าน
โดย
เพิ่นตั้งแบบแวะมาดินมายามเนาะ
แม่น แม่น เพิ่นตั้งใจ
เพิ่นโทรล่วงหน้าบ่
กะโทรบอกอยู่
ว่าสิมาหามื้อนี้เนาะ
แม่น
ได้หยังแน่ อัน กับข้าวให้ทางอ้ายเพิ่น
ของฝากของต้อนบ่
แม่น
ของฝากของต้อนก็ได้หลายอย่างอยู่ ก็มีปิ้งไก่
ทั้งอ้ายเพิ่นซื้อมาบ่
แม่น ซื้อมาแต่เชโนแหละ ปิ้งไก่อะ
บัดทางเจ้าเตรียมต้อนรับทางอ้ายเพิ่นนะจ๊ะ
<laughs> ก็มีกับข้าวบ้านๆ นี่แหละ แล้วก็ผ้าแพร
เป็นแกงหน่อไม้บ่
แม่น
หมากหุ่งได้ตำอยู่บ่
หมากหุ่งบ่ได้ตำ หมากนาวเบิดปะ
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นมักกินแบบแกงหน่อไม้เนาะ
เฮาก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นมักบ่ แต่เฮาก็เตรียมไว้ซี้แหละ อาหารบ้านๆ เฮา
ว่ามักอยู่เนาะ
โดย เพิ่น ตอนเพิ่นแชทมาเพิ่นบอกว่าบ่ต้องเตรียมหยังหลายหรอก เพิ่นว่าน้ำในก็พอแล้ว เพิ่นว่า เฮาก็ตามมารยาทเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
แม่นๆ ก็ถือว่าทางอ้ายเพิ่นซื้อของมาฝากก็หลายอยู่มื้อนี้เนาะ
แม่น หลาย มีขนม แล้วก็ของใช้ในเฮือนครัวพร้อม ของใช้เฮือนครัวก็แบบเครื่องปรุงหั้นนะ แบบเกลือ แป้งนัว น้ำปลา
เพิ่นซื้อมาฝากบ่
แม่น แล้วก็มีน้ำโค้ก แล้วก็ขนม เพราะว่า <laughs> เพิ่นเห็นมีน้องน้อย
เพิ่นมาฝากเฮานำเนาะ
โดย
แม่น เจ้าก็มักกินอยู่บ่ อยู่บ่
เฮาบ่เคยกิน แต่ก็มักกินอยู่ขนม
<laughs>
แต่อันเพิ่นซื้อมาเฮาบ่เคยกิน ก็น่าสิลองกินในครั้งแรก
ว่าอยู่ในบ้านเฮานี่บ่ได้ขายได้แบบนี้เนาะ
แม่น เพิ่นซื้อมาฝากจากฝั่งไทยเลยขนมนะ
ถือว่าแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ
ถือว่าครั้งแรกวันนี้ครั้งแรก
ขนมบ่
แม่น
ครั้งแรก
ได้กินครั้งแรก
แม่น
FC นี่เข้ามาเยี่ยมยามทางเจ้านี่จักเทื่อแล้วนี่น้องละ
สามเทื่อได้
สามเทื่อ
โดย
แบบเพิ่นมาเยี่ยมซื่อๆบ่ หรือว่าแบบคนฮักคนหยังบ่
เพิ่นมาเยี่ยมมาหลิ้น
ที่ผ่านมา
ซื่อ
เออ ก็คือ
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายาม โดย
ก็ชื่อเทื่อทำอิฐนี่แม่นไผแน่พามา
เป็นช่องของหยังเกาะ ชื่อยูทูบเพิ่นว่าบ่าวเสิร์ช
โอ้ FC แบบมาทางบ่าวเสิร์ชเนาะ
แม่น เฮาก็บ่จัก
เพิ่นพามา
แม่น เอิ้นตามชื่อยูทูบหั้นนะ
คนที่สองเด้จ้ะ อ้ายที่สอง
ผู้ที่สองบ่
มีแต่ผู้ชายบ่นี่ที่มา
แม่น
แต่มีไผแน่พามา
ผู้ที่สองก็เป็นของตู้ซิดเพิ่นพามา
ดนละบ่
เมื่อวานนี้
มาจักคน
มากันสองท่าน
มาจากฝั่งไทยเลย
แม่น
แต่เพิ่นกลับเลยบ่ หรือว่ามานอนพักอยู่ฝั่งลาวเฮา
อันนี้ก็บ่แน่ใจกับเพิ่นเนาะ เฮาก็บ่กล้าถามหยังหลาย
เพิ่นพามาสีมืดๆบ่ คือเห็นสีมืดๆ
ก็ประมาณ 3-4 โมงนี่แหละเพิ่นมา ก็ยังเว็นอยู่ พอดีแดดอ่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่น เมื่อวานนี้มันอยากแดดแฮง อากาศร้อน ก็ดีแล้วพามาประมาณ 3-4 โมง เพราะว่าแดดอ่อนก็จะได้แบบเย็นๆแน่
แม่นๆ สงสัยเพิ่นเช่าห้องพักนอนเนาะ
แม่น
ทางตู้ซิดพามาเนาะ
โดย
ก็มามื้อนี้ก็เพิ่นมา
มาเองมั้ง
มาเองเนาะ
โดย
มากันสามท่านสามคน
แม่น
มาแวะมาเยี่ยมมายามถือว่ามาผูกแขน
แม่น
เป็นหยังน้องละ
เป็นน้องฮัก เป็นลูกเป็นหลานจั่งซี้แหละ
ถือว่าดีใจเด้อเนาะ
ดีใจ
ถือว่าไล่อีก พ่อบ่
แม่น
ของพ่อเนาะ
หรือว่า
พ่อฮัก
อ้ายฮักก็ได้เนาะ
แม่นๆ
แต่ว่าถ้าพ่อฮักก็สิคือกว่า
<laughs>
แต่ก็เอิ้นอ้ายฮักก็ได้ ลางเทื่อเพิ่นอยากแบบอายุ 18 อีกครั้งเนาะ
<laughs> อันนี้เพิ่นก็กลับแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นไปต่อแล้วเนาะ
แม่น
ไปทางแก่งกอก
แม่น เพิ่นมีพี่น้องอยู่พุ้นพร้อม ก็เลยไปหาเที่ยวหลิ้นเลย
เอาของมาแจกบ่
น่าจะแม่น
เพราะว่าเพิ่นเคยมาเนาะ เคยเอาของมาแจก
แม่น เพิ่นช่วยเหลือคนลาวก็หลายคนเติบ
ถ้าว่ามีทาง FC หลายๆ ผู้หลายคนเพิ่นอยากมาแวะมาเยี่ยมมายามก็
ยินดีต้อนรับอยากมาเนาะ
ต้อนรับ
ก็มาได้
โดย ก็ต้องโทรนัดก่อนเนาะ
โดย โทรนัดก่อนก็ได้ แม่น ถ้ามาแบบบ่ได้นัดก็อาจสิต้อนรับแบบบ่
บ่มีหยังเนาะ
แม่น
อีกอย่างก็บางทีก็ย้านบ่เจอแน่ เพราะว่าทางน้องสมหวังเพิ่นก็ไปถ่ายงานข้างนอกเนาะ เพราะว่าเฮ็ดช่องยูทูบใหม่เนาะ
แม่น
ใหม่ก็ถือว่า มาแรงพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วซะน้องละ
ก็
เจ้าเฮ็ดช่อง YouTube
9,000 กว่าแລ້ວ.
ฮอดหลักหมื่นแล้วเด้นี่
แม่น.
บัตรชั่วโมงเลยสะ ผ่านเรียบร้อยเบิดแล้วบ่
ผ่านเรียบร้อย
ไปขอใบพินเรียบร้อยเนาะ
ใบพินนี่ยังบ่ทันได้.
เอ้า คือเจ้าไปขอหยังแน่ซั้น?
ตอนนี้กำลังเฮ็ด AdSense.
ผ่านเบิดแล้วบ่?
AdSense ยังบ่ผ่าน ยังຖ້າເບິ່ງຜົນຢູ່.
ขั้นตอนที่ 3 บ่?
ແມ່ນ ຂັ້ນຕອນທີ 2 ຂັ້ນຕອນທີ 2 ໂດຍ.
จักมื้อได้ไปให้ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ด บ่าวลาวบ่?
ແມ່ນ ໄປມື້ແລກນີ້ມັນບໍ່ຜ່ານ ກໍເລີຍໄປມື້ວານນີ້ ໄປອີກຮອບໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກຳລັງຖ້າເບິ່ງຜົນຢູ່.
ໂດຍ.
ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຕ້ອງຖ້າດົນປານໃດ ກໍລໍໄປຫັ້ນແຫຼະ.
แม่นๆ
ຖ້າໂຕນີ້ຜ່ານກະຊິໜ້າເປັນ ຕໍ່ໄປກໍໜ້າຈະເປັນໃບພິນ.
<laughs> มื้อนี้ก็ดีใจเป็นพิเศษแน่เนาะ เพราะว่าทั้งมี FC จากฝั่งไทยเพิ่นมาแต่ไกลอยู่ ได้มาแวะมาเยี่ยมมายาม กะทางน้องเพิ่นกะแกงหน่อไม้สู่กินมื้อนี้เนาะ
ໂດຍ.
ก็ถือว่าทางอ้ายเพิ่นก็มักอยู่ เพิ่นก็บ่มักแบบกินพวกเนื้อพวกหยังปานใดเนาะ แต่ส่วนหลายก็สิมักกินแบบเป็นแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเอ้ย แต่มื้อนี้ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้ตำแน่ ขาด
ແມ່ນ ຂາດບັກນາວ.
ขาดบักนาว <laughs> ทางน้องเพิ่นบ่ได้ซื้อไว้เนาะ เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นมาแบบจอจั่นเนาะ
ໂດຍ.
ถ้าเพิ่นบอกล่วงหน้า ถือว่าหลายมื้อแน่ เฮาก็
ອາດຊິມີ
มีฮอดหน่อไม้ไร่พู้นแหละ ผากเนาะ แม่น หน่อไม้ไร่ หรือว่าให้ทางอ้ายเพิ่นไปแกง หรือว่าไปต้ม โอ้ย จ้ำแจ่ว เฮ็ดแจ่วกะปิ หอมทวนๆ เนาะ
<laughs> ເພິ່ນໂທບອກກາງຄືນເດ້ ກໍເລີຍກຽມບໍ່ທັນ.
แม่น ตอนเช้าก็ถือว่าอ้ายเพิ่นข้ามมาแล้วเนาะ
ແມ່ນ.
ก็บ่ติเจ้าแหละ <laughs> สิออกไปข้างนอกอยู่บ่?
ว่าก็ว่าซั่นแหละ แต่ก็ยังบ่แน่ใจปานใด.
จำนั่นก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังแหละเนาะ
ແມ່ນ ສົງໄສຊິເຮັດຄລິບ ຖ້າພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຫົນທາງ.
หนทางบ้านเฮานี่บ่?
ແມ່ນ ລາງເທື່ອມີ FC ຢາກມາຫາແລ້ວ ເອີຍ ພາເພິ່ນໄປເບິ່ງຫົນທາງກ່ອນວ່າ.
ถ้าอีดอกช่วงนี้แบบฝนมันหยุดเด้
ແມ່ນ.
ทางก็แห้งแหละ ถ้าคือช่วงฝนนี่ โอ้ย
ບໍ່ເປັນຕາມາເນາະ.
มี FC หยัง
FC
เพิ่นขี่รถมา
กาฬสินธุ์ ขี่รถจักรล้ม.
โอ้ เพิ่นขี่แบบหนทางเปื้อนเนาะ
ແມ່ນ ມັນ
แบบเพิ่นพารถล้ม.
ແມ່ນ ກະ
ก็บ่ได้เป็นหยังแฮงบ่ FC?
ບໍ່ ເຈັບຂາໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າ
ເຈັບຂາໜ້ອยໜຶ່ง
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍຢາກອາຍຸສູງແລ້ວເນາະ ທາງບັດປະຫຼາດຕາແຕດບັດນີ້.
แม่น เวลาเพิ่นมา เพิ่นบ่ได้นัดล่วงหน้าเนาะ
ແມ່ນ.
ก็รถ หารถใหญ่บ่ทันเด้ ก็มีแต่มอเตอร์ไซค์ไปรับเพิ่น
ແມ່ນ.
ก็เลยให้เพิ่นมา เพิ่นมาสองคนเนาะ แม่น มาสองคนแล้วก็เพิ่นซ้อนกัน ทางเปื้อนแน่ เพิ่นบ่ชำนาญแน่ เว้าแล้วกะ
ແມ່ນ.
ก็เลยพารถล้ม
อยู่ไทยมันแบบ
แม่น
บ่ทางแบบนี้
ถ้าว่า FC จะมาหาน้องสมหวังก็ ถ้าว่า
ມາຊ່ວງນີ້ກໍຖືວ່າດີເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍບິດໜ້າຝົນເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າໜ້າຈະບິດແລ້ວມັ້ງນີ້ກະ ຖ້າມາອີກປະມານເດືອນໜ້າກໍບໍ່ຢາກແນະນຳໃຫ້ມາປານໃດ ຫຼືວ່າຖ້າຢາກມາກໍມາ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ໂທບອກກ່ອນ ແຕ່ເພາະວ່າມັນ
ຊິໄດ້ຫຍັງ ຊິໄດ້ຊື້ເກຍໄວ້ຖ້າບໍ່?
<laughs> ບໍ່ ເພາະວ່າມາເດືອນໜ້ານີ້ ສາວສະຫວ່າງອາດຈະໄດ້ລົງນາ ແລະແບບອາດຈະບໍ່ໄດ້ແບບວ່າງຕ້ອນຮັບ FC ຫັ້ນນະ.
ຊ່ວງກ່ຽວເຂົ້າແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາຢາກຄາວຽກຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍຢາກຕ້ອນຮັບ FC ຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຢາກໄດ້ວຽກຂອງເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຖ້າໃຜຢາກມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວກໍມານະ ດຽວນີ້ກໍໜ້າຈະດີກວ່າ ຫຼືວ່າທ້າຍພຸ້ນແຫຼະ ທ້າຍປີເນາະ.
ໂດຍ ອ້າວ ຈັກເທື່ອເພິ່ນຢາກມາແບບກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍເດ້ຊັ້ນນ້ອງລະ.
ອຸ້ຍ ໃຜຊິຢາກມາຕາກແດດເນາະ ຜູ້ສາວເນາະ.
ອ້າວເນາະ ມາເບິ່ງນ້ອງສົມຫວັງເພິ່ນກ່ຽວເຂົ້າວ່າ ໂອ້ຍ ໄວບໍ່ ຊ້າບໍ່.
ໂອ້ ກ່ຽວພໍດີພໍດີອະ ກ່ຽວໄວຫຼາຍດຽວຊິບາດມື.
<laughs> ເກັບແມງມັນໄວ້ນຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາປົ່ນມາແຈ່ວ ຫຼືວ່າມາຂົ້ວແລ້ວກໍປົ່ນແຈ່ວກິນ. ໂອ້ຍ ແມ່ນ ຈ້ຳແຈ່ວໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມແດ່.
ຖ້າສ່ວນຫຼາຍນີ້ ໂອ້ຍ ສາວສະຫວ່າງຊິຂົ້ວເອົາ ເພາະວ່າມັນແຊບ ມັນມັນເນາະ.
ເອົາຂົ້ວແລ້ວເຮົາມາປົ່ນເລີຍ ກິນກັບໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມ
ຄັກເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ. <laughs> ກໍຄືວ່າມື້ນີ້ກໍດີໃຈເນາະນ້ອງດາເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ທັງອ້າຍເພິ່ນ
ມາຫາ ມາຢ້ຽມມາຢາມ
ກໍໄດ້ມາຜູກແຂນ ຖືວ່າໄດ້ມາເຈີກັນເນາະ ຫຼືວ່າມາຫຼິ້ນມາຫົວນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ດີໃຈນຳນ້ອງສົມຫວັງ. ກໍຄືທາງອ້າຍເພິ່ນກໍໄປຕໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າກໍຊິອອກຂ້າງນອກໄດ້ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ.
ຖ່າຍຖະໜົນຫົນທາງໃຫ້ FC ເບິ່ງ.
ກະ
ແປກເນາະເຈົ້າເນາະ <laughs> ໄປຖ່າຍຖະໜົນຫົນທາງໃຫ້ FC ເບິ່ງ.
ລາງເທື່ອ FC ຢາກມາຫາວ່າ ຖ່າຍຫົນທາງເພິ່ນເບິ່ງກ່ອນວ່າຊ່ວງນີ້ກໍທາງແຫ້ງແລ້ວເດ້.
ໂດຍ ແລະ ຂໍອະນຸຍາດຖາມເດີ ຊ່ວງນີ້ໄດ້ສະນ້ອງຫຼ້າ ມີແບບທາງອ້າຍໆເພິ່ນໄດ້ໂທເຂົ້າມາຫຼິ້ນມາຄຸຍຢູ່ບໍ່?
ກະມີຢູ່ຄືເກົ່າ.
ມີຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ຮັບທາງອ້າຍເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ຖາມວ່າຮັບບໍ່ ກະຖ້າເຮົາວ່າງເຮົາກະຮັບຢູ່ ຖ້າເຮົາບໍ່ວ່າງອາດຊິບໍ່ໄດ້ຮັບ.
ແບບຮັບທາງອ້າຍເພິ່ນເປັນເພື່ອນນີ້ໄດ໋.
ຖ້າຮັບເປັນເພື່ອນບໍ່ນີ້ ຕອນນີ້ເພື່ອນກໍຢາກເຕັມແລ້ວ ຮັບຫຼາຍ.
ສູງສຸດນີ້ເຕັມເທົ່າໃດນ້ອງຫຼ້າ?
5,000.
5,000.
ໂດຍ.
ກໍຄືຫຼາຍເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ຕອນນີ້ເພື່ອນໃນເຟສກໍ 4,900 ແລ້ວ ກໍອາດຊິຄັດກອງເອົາແຕ່ຄົນທີ່ມີໂປຣໄຟລ໌ ຖ້າເພື່ອນເຕັມກໍອາດຊິບໍ່ໄດ້ຮັບ ອັນນີ້ກໍໜ້າຈະຕອບແຊັດຊື່ໆ. ຫາກຕອບກໍຕອບບໍ່ທົ່ວບໍ່ເຖິງກໍຕ້ອງຂໍໂທດນຳເນາະ ເພາະວ່າມັນກໍຫຼາຍແຮງ ແລ້ວເຮົາກໍເຮັດວຽກ ເຮັດຢູທູບ ຄືເຮົາກໍຕ້ອງຕອບເມັ້ນໃນຢູທູບພ້ອມນຳ.
ໂດຍ ວຽກອັນເກົ່າເຈົ້າກໍເຮັດຄືເກົ່າບໍ່?
ເຮັດຄືເກົ່າ.
ອອນລາຍເຈົ້າຫັ້ນໃດ?
ໂດຍ.
ແລະ ເອື້ອຍຂໍຖາມຢ່າງໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ມີຄົນຮັກໃນໃຈແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້? ມີແບບເຈົ້າເລັງໄວ້ແບບ ມີເປົ້າໝາຍແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້?
ຖາມວ່າມີເລັງໄວ້ບໍ່ ກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີ. ແມ່ນ. ມີແຕ່ແບບລົມໆໄປກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ແບບ <laughs> ເພື່ອຄວາມໝັ້ນໃຈເນາະ.
ແມ່ນ ຢາກ
ຄຸຍກັນໄປຈັກປະມານປີໜຶ່ງ 2 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮົາກໍຊິໄດ້ໃຫຍ່.
ແມ່ນ ເຮົາກໍຊິໄດ້ແບບໃຫຍ່ຂຶ້ນໄປ ແລ້ວກໍມີຄວາມເປັນຜູ້ໃຫຍ່ກວ່ານີ້. ແມ່ນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຍັງເດັກນ້ອຍຢູ່. ນິໄສຫັ້ນນະ ຫາກໜ້າເຖົ້າແລ້ວ.
<laughs> ຍັງອ່ອນຢູ່ເຈົ້າກະເນາະ ເວົ້າເຈົ້າຂອງເກີນໄປແຫຼະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ທາງເອື້ອຍກໍຊິບໍ່ລົບກວນເຈົ້າ ເພາະວ່າເຈົ້າກໍຊິອອກໄປອີ່ຫຍັງແຫຼະ ຖ່າຍຖະໜົນຫົນທາງໃຫ້ FC ເບິ່ງເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍ
ໂດຍ
ໄຄແນ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ ລາງເທື່ອ FC ຢາກມາ ເພິ່ນຊິໄດ້ກຽມລົດນັ້ນນີ້ມາຖືກຫັ້ນນະ.
ຖ້ານັ່ງລົດ ລົດທີ່ຫຍັງ ລົດເກັງເນາະ ມາບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ມາບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນຮ່ອງເລິກ.
ຕ້ອງຂີ່ລົດຫຍັງມານ້ອງຫຼ້າ?
ລົດໄຖ.
ໂອ້ໂຫ ເປັນລົດປີໂກ້ເນາະ ເອົາລົດປີໂກ້ເອົາ.
ລົດຈັກລົດຫຍັງກໍມາໄດ້ເນາະ. ຫາກແຕ່ວ່າລົດເກັງຢາກມາບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນຮ່ອງສູງເນາະ.
ແມ່ນໆ ບ້ານເຮົາມາບໍ່ໄດ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ກໍຕ້ອງປ່ຽນເປັນລົດຄັນໃໝ່ເນາະ.
ແມ່ນ ລົດຖີບເນາະ.
ໂອ້ຍ ລົດຖີບ ເວົ້າຕະຫຼົກອີກແລ້ວນ້ອງສົມຫວັງເພິ່ນ. ທາງເອື້ອຍກໍບໍ່ລົບກວນເດີຊັ້ນນ້ອງຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ. ກະໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະໄດ້ຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງນ້ອງສົມຫວັງເພິ່ນໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ກະຄືມື້ນີ້ກະຖືວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນກະດີອົກດີໃຈເນາະ ທີ່ມີ FC ຫຼືວ່າມາຢ້ຽມມາຢາມເນາະ ຈາກຝັ່ງໄທເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະທາງນ້ອງເພິ່ນກະຖືວ່າ ໂອ້ຍ ໄດ້ຂອງຕ້ອນຂອງຝາກ ຖືວ່າຈາກອ້າຍເພິ່ນກະຖືວ່າຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ ເປັນກະຕົ້ມຂະໜົມ ເປັນນ້ຳ ຖືວ່າຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ. ກະທາງນ້ອງເພິ່ນກະໄດ້ຕ້ອນຮັບທາງອ້າຍເພິ່ນກະແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນກະມັກກິນຢູ່ແລ້ວເນາະ. ແຕ່ກະມື້ນີ້ກະບໍ່ໄດ້ຕຳໝາກຫຸ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງນ້ອງສົມຫວັງເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ຊື້ ຕຽມເຄື່ອງໄວ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນກະບອກແບບຊິມາຫາ ຫຼືວ່າກະທັນຫັນ ທາງນ້ອງເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ຕຽມໄວ້ເນາະ. ດີອົກດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືປະມານນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວບົວກະຊິໄດ້ກັບກ່ອນເນາະ. ກະຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ພໍມີກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າຖ່າຍຄລິບລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ສາວບົວກະຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.